สวัสดีครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ บ่ายนี้มาอยู่กับน้องโบพี่น้องครับอยู่กลางทุ่งนาน้องโบเนาะ น้ำท่วมให้หน้าพี่น้อง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นี่ครับน้องโบมีง้อฝากพี่น้อง6โตน้องโบเนาะ
ค่ะ 6 ตัวค่ะ
อยู่บ้านกุดสิมครับตำบลโคกกลางอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้น้องโบมีง้อฝากพี่น้องงามๆ6โตนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาเลยพี่น้องครับนี่อาจจะนี่เนี่ยน้ำท่วมครับคุณงัวหลายหลายครับมื้อนี้6โตก่อนน้องโบเนาะ
จ้า
นะครับอยู่บ้านกุดสิมพี่น้องครับบรรยากาศเอาสบายๆเลยพี่น้องนะครับ แดดกับบ่มีดอกทางจังหวัดอำนาจเจริญครับพายุกะยังบ่ทันได้ออกนะครับ อ่ะเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ6โตยาวๆครับน้องโบครับ นี่เอางัวตัวแรกเลยน้องโบครับตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ครับเป็นงัวบรามันลูกผสม นะครับ ตัวแรกตัวใหญ่พี่น้องนี่ผสมตัวมากครับ ผสมตัวมาอ่ะตัวแรกครับน้องโบเปิดราคาเท่าไหร่ครับน้องโบ
58,000ค่ะ
58,000ครับพี่น้องครับ58,000งวดตัวแรกครับ นี่ท้ายสูงเลยครับน้องโบ
สูง 145 บวกลบค่ะ
145บวกลบครับตัวใหญ่ๆพี่น้อง ราคา58,000เนาะ แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ต่อรองได้พี่น้อง นะครับเป็นงวดปลามาลูผมท้ายสูง145บวกลบครับเคยไปดูจักตัวครับน้องโบ
ลูกที่สองนี่ค่ะ สมไว้นี่ค่ะ
อ๋อเคยไปดูกันหนึ่งตัวครับ ผสมตติดกับตัวที่สองในท้องนี่ครับพี่น้องเจ้ามนแค้นนะครับ สมบามันแดงไว้นะครับสมหลอดไว้ ได้เดือนกว่าเนาะน้องโบเนาะตัวเนาะ
จ้า
วันที่ผสมครับ30 มีนา2565กำหนดคลอด26 ธันวาคม65ครับได้1เดือนกว่าๆแล้วพี่น้องใบหลอดครบนะครับงวดตัวแรก ของคลิปนี้ครับ เบื้องรายละเอียดงวดนะครับพี่น้องครับนี่หนาโหนกง่ามพี่น้องครับขอบหูคลิปหูสีดำ ลำโตยาวครับหนังหนาพี่น้องนี่ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง นี่ครับส่วนตาเพิ่นก็เป็นตาเอิ้นตาเสือนะพี่น้องเนาะมึงตาเสือตาแก้วนี่ล่ะ เดี๋ยวทุกคนสิเอิ้นครับนาโหนกมึงตาเพิ่นเด้อ นี่ครับเป็นตาเสือนะครับ นี่ครับขวัญจับหมองนางทับนะครับ หน้าขาติดโบดมาน้ำลางครับนมซีเนาะโบเนาะ นมซีบ่มีติ่งนะครับประกันขาถกขาถอนนะครับเนาะ
รับประกันค่ะ
รับประกันถอดเกิบเลยน้องโบ
ค่ะ น้ำท่วม
<laughs> โอ้ยฝนตกหนักหลายพี่เอิญน้องเอ้ย เบิ่งส่วนท้ายครับงวดตัวแรกครับเพศสีดำ พ่วงหางลากดินเนาะน้องโบงามหลาย นี่ครับเบิ่งส่วนท้ายพี่น้องนะครับ เพศสีดำครับพ้อยหางสีดำนมสีบ่มีติ่ง ประกันขาถกขาถอนส่งสุดส่งจมครับงวดตัวแรกพี่น้อง นี่ครับตัวใหญ่145บวกลบ58,000ครับ ต่อรองได้กับน้องโบครับผสมนี่มาไปเดือนกว่าแล้วพี่น้องนะครับ เคยมีลูกกันหนึ่งโตนะครับแต่ติดกับตัวที่2ในท้องครับเด้อ นี่ครับขอบหูคลิปหูสีดำครับพี่น้อง งัวตัวแรกของคลิปนี้ นี่ครับ โอ้ยให้หน้าพี่น้องเอ้ยน้ำไหลๆ 58,000ครับราคาห้องต่อรองไหนกับน้องโบเนาะน้องโบเนาะ
จ้า
ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ครับ งัวเครื่องดำลูกสองในท้อง นี่ครับนมซีบ่มีติ่งหยีบเล็บงามครับ
เพิ่นคัน
งัวตัวแรก ขั้นเอียงนะโบ
<laughs> คัน
โอ้เดียกเดียกกัดเดียกกัดเดียกสองตัว นี่ครับพี่น้องใหญ่ลำตัวยาวอันลาดพี่น้องเลย ติดโบดลายครับงัวตัวนี้ หาวแล้วง่วงนอนแล้ว นี่ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่น ตาจะเป็นตาแก้วนะครับเด้อตาเอิ้นตาเสือ ทางบ้านพี่จ่าเอิ้นตาเสือนะครับ งามพี่น้องครับขอหูคลิปหูสีดำ งัวตัวแรก ของคลิปนี้ นะครับ ขั้นไรอ่ะต่อไป เบิ่งตัวที่สองน้องโบเนาะ
จ้า
เบิ่งงัวตัวที่สองพี่น้องครับนี่กลางให้หน้าเลย นี่ครับตัวที่สองครับน้องโบเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับนี่
50,000ค่ะ
50,000พี่น้องครับต่อรองได้เนาะ
จ้า
50,000ต่อรองได้ครับตัวบักใหญ่พี่น้องท้ายสูงเลยครับ
สูง140ค่ะ
140นะครับเนาะนี่ครับตัวนี้ผสมเจ้าสติงเลมา SS 201ครับ เคยไปดูกันหนึ่งตัวนะครับเนาะ
จ้า
แม่นบ่ตัวที่สองอาทิตย์ตัวที่สองในท้องครับ ผสมวันที่10 เมษายน 2565กำหนดคลอด25 มกราคม 66ครับ มีใบมีหลอดครบครับได้เดือนกว่าๆแล้วพี่น้อง นี่ครับ ผสมพอพันธุ์ใหญ่มายืนงามๆหัวตัวเชิดดี 50,000ต่อรองได้ครับ ถ่ายสูง140ครับพี่น้อง แต่ติดลูกสองในท้อง เป็นงัวบรามันลูกผสมพี่น้องครับ เคยไปดูกันหนึ่งตัวพี่น้องเมืองน้ำกันนะครับบรรยากาศกลางทุ่งนาเลย มันอาจจะนั่นแน่ <laughs> น้ำไหลพี่น้อง เมืองนาตาครับนี่พี่น้องจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ครับน้ำลางลาบไปหอดนมซีเนาะน้องโบเนาะ
นมซีค่ะ
นมซีบ่มีติ่งครับพี่น้องครับลำตัวยาวอ่างลึกครับหนังหนางอตัวนี้ เคยไปดูกันหนึ่งตัวครับแต่ติดกับตัวที่สองในท้องผสมพอพันธุ์ใหญ่มา ผสมหลอดมากครับได้เดือนกว่าๆแล้วพี่น้อง นะครับน้องโบเปิดราคาในราคา50,000ครับ สามารถต่อรองราคาได้ครับไกลๆกับมีรถรับส่งเด้อพี่น้อง นะครับเอาซอยน้องโบไปเลี้ยงเนี่ยพี่น้อง
หลายแฮง
<laughs> มองลามเบิดแล้ว ไถหน้าเบิดแล้วพี่น้อง
บ่มีหม้องล่ามแล้ว
ส่วนถ่ายครับเพจสีดำน้องโบเนาะ
ค่ะ
ปล่อยหางดกสีดำครับนมสีบ่มีติ่ง นะครับ นี่ครับเพจเพิ่น50,000ซื่อๆพี่น้องต่อรองได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับเบิ่งฟังสายเพิ่นประกันขาถกขาถอนน้องโบเนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
รับประกันทุกตัวล่ะนี่ ขาถกขาถอนส่งสุดส่งสมตัวที่สองเด้อพี่น้องครับตัวที่สอง ง่วงมันก็จะคือกันเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง อันน้ำลางครับนมซีบ่มีติ่งนะครับ ผุ่นดินกระลมไหล นะครับเงาหางไงว่าตัวนี้พี่น้อง เพศสีดำปึดเลยนะครับพ่วงหางสีดำ งัวบรามันดูผสมถ่ายสูง140บวกลบครับ เคยไปดูกัน1โตนะครับ ตอนที่ผสมเรียบร้อยแล้วพี่น้องผสมได้เดือนกว่าแล้วครับ ผสมเจ้าสติงเล่ นะครับเป็นตะหูเนาะเมืองสายตาเพิ่น ยืนเฉิดงามๆพี่น้องงัวตัวนี้น่าสนใจนะครับ 50,000ครับต่อรองไหนก็น้องโบโทรมาต่อเอาพี่น้องเลย เอาไปเลี้ยง <laughs> ควันจับหมองนังครับพี่น้องอ่ะเบื้องหน้าตา นะครับ ประกันตำนี้ขาถูกขาถอนที่เก่าขาน้องโบครับตัวที่2 50,000ต่อรองได้นะครับ งัวลูกสองในท้องพี่น้องงัวเครื่องดำครับ มือนี้ก็มาทายให้งัวให้ น้องเพิ่น ฝนก็โอ้เนาะน้องโบ
ค่ะ ตกซุมื้อค่ะ
<laughs> มองลามกับบ่มีแล้วพี่น้อง50,000ครับตัวที่2น้องโบเนาะ
จ้ะ
ต่อไปเบิ่งตัวที่3ตัวนี้บ่ ไปเบิ่งตัวที่3ครับพี่น้องครับย่างไปเลย
ค่ะ
เบิ่งงัวตัวที่3นะครับพี่น้อง นี่ครับงัวประกันทอง ท้องอีก3 มื้อครบ3 เดือนครับผสมเจ้า พริกแดงมานะครับเป็นงัวตัวที่3นะครับเปิดราคาเลยน้องโบ
59,000ค่ะ
59,000ครับพี่น้อง59,000ต่อรองได้ครับเป็นงัวปลามันดูผสมนะครับท้ายสูงไว้น้องโบ
สูง 145ค่ะ
145บวกลบครับเคยมีลูกจักโตครับ
ลูกที่สองค่ะ ในท้อง คันสมติด
ลูกที่ 2ในท้องเนาะ
อ้าว รับประกันท้องลูก
รับประกันท้องอ่ะนี่
ค่ะ
ตัวท้องร้อยมั้
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัวท้องเรียบร้อยครับผสมเจ้าพริกแดงมาเด้อวันที่ผสม21 กุมภาพันธ์ 2565กำหนดคลอด6 ธันวาคม 65ครับพี่น้องครับ ได้2 เดือน กับอีก27 มื้อครับ
ค่ะ
นี่งัวประกันท้องงัวลูก2ในท้องพี่น้อง นะครับงัวตัวที่3 59,000ราคาห้องครับราคาเปิด สามารถต่อรองราคาได้พี่น้องครับงัวเครื่องดำ นี่หน้าขาทั้ง4กับติดโบสมานะครับกีบเล็บงาม ขอบหูขีบหูสีดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ งัวตัวที่3งัวเต็มหน้าอยู่พี่น้องเลย น้องโบบดมองลามนะ <laughs> วันจับมองนังทับครับ59,000ครับราคาเปิดราคาห้อง ต่อรองได้ครับงัวทอง นี่ครับถ่ายสูง145บวกลบเนาะ
จ้ะ
เบิ่งส่วนท้ายครับนี่เพศสีดำครับพี่น้องพ่วงหาง นั่นแกงไปแกงมาพ่วงหางสีดำ นะครับนมสีบ่มีติ่งครับ ตัวที่3งัวประกันทอง เบิ่งฟังสายครับพี่น้องบ่มีแต้ม นี่ครับลำโตยาวพี่น้องงัวลูก2ในท้อง 59,000นะครับ ผสมเจ้าพริกแดงมาแล้ว ประกันขาทกขาถอนนะครับเนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
รับประกันทองน้ำ
ค่ะ รับประกันค่ะ
เอาประกันทุกอย่างของโบบอก ทำไมฝนก็มาละหอดขวบเก่าเพิ่น 59,000ครับงัวตัวที่3งัวประกันทองเด้อพี่น้องต่อรองไอ้ต่อรองราคาได้ครับ59,000ราคานี่นางโบ ห้องไว้นะครับงัวประกันทอง ทองสีเขา3 เดือนนะพี่น้องนะครับ งัวลูกสองในท้องเนาะ แดดออกแล้วน้องโบ
ค่ะ
กำลังใส นี่ครับ งัวเครื่องดำครับเพศที่ดำพ่วงหางสีดำนมสีบ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
ปูนจมโค่นลงไปแล้ว <laughs> หน้าตา ตัวที่ ตัวยังโบตัวที่ 3 ตัวที่3นะพี่น้องจำไว้นะครับตัวที่3ท้องสีเข่า3
ตัวที่สาม
เดือน ผสมเจ้าพริกแดง นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาหาน้องโบโลดพี่น้องโทรมาต่อรองราคาเอาครับ ต่อรองในทุกตัวพี่น้องเดี๋ยวมาเล่นกล่อง เป็นตะหูพี่น้องเลย นี่ครับ ตัวที่3ครับงัวประกันทอง59,000ครับราคาห้อง สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ต่อไปครับไปเบิ่งงัวตัวที่4ตัวไหนน้องโบบัดนี้ น้องสาวหัวสาวปะ หัวสาว สาวจักปีแล้วครับ
2 ปีค่ะ
2 ปีผสมแล้วบ่
บ่ค่ะยังบ่ ผสม
ยังไม่ทันสมเอา
ค่ะ
ราคาเลย
ราคา45,000 บาทค่ะ
45,000พี่น้องตันจุลูอยู่45,000 บาท มันหูนปะ
หูอยู่ค่ะ
อยากมาเล่นนำ ถ่ายสูงแท้น้องโบ
สูง135 136ค่ะตัวนี้
136บวกลบครับพี่น้องอ่ะใบสมขึ้น136บวกลบครับ งัวนี่พี่น้องงัวแม่สาว2 ปี ไว้ยังไม่ทันผสมนะครับตอนนี้มันสม45,000เนาะราคาเปิด
จ้ะ
สามารถต่อรองราคาได้ครับงัวเครื่องดำพี่น้องนะครับขอบหูคลิปหูสีดำนะครับจมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับ นิสัยดีเนาะ
นิสัยดีค่ะ
เพิ่นตันจูรูอยู่ <laughs> เนื้อหนังดีแห้งเด้ นี่ครับหน้าขาติดโบสมานะครับงัวสาว ไว้2 ปีนะครับ เป็นงัวปลามันลูกผสมอยู่พี่น้องสังเกตจากหูกับเขานะครับ45,000ครับงัวตัวพี่น้อง นี่ครับ หนังหนานะครับงัวตัวนี้ครับ น้ำรางล่ามไปหอดนมพี่น้องมีข้อไล่ตามภาพนะครับ นมสีเนาะโบเนาะ
จ้ะ
บ่มีติง
บ่มีติ่งค่ะ
บ่มีติงนะครับเพศสีดำ นะครับพ่วงหางสีดำครับนมสีบ่มีติง งัวตัวที่4นะครับ ตัวที่4 45,000ครับราคาห้องสามารถต่อรองราคาได้นะครับ นี่ครับพ่วงหางสีดำนมสีบ่มีติ่งนะครับ งัวสาวนี้ใช้ดีครับพี่น้องเนื้อหนังดีเลย ยังมาทำผสมเนาะโบเนาะ
บ่จ้ะ
เอาไปกันนาสีไก่แล้วล่ะ <laughs> งัวแม่สาวถ่ายสูงร้อยต้อยก็ลองโบ
136ค่ะ
136ครับพี่น้อง45,000ต่อรองได้ แดงครับทงเลยพี่น้องเอ้ยคุณงัว45,000ครับต่อรองไหนครับน้องโบ เฉิดเป็นเฉิด พายุกับชินั่งกำลังมาละ ประมาณ2 อาทิตย์ครับ <laughs> 2-3 อาทิตย์พี่น้องเอ้ยพายุเขาทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ
จนสิบ่ได้หว่านข้าวแล้วค่ะนี่ น้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วมก่อนน้องโบเนาะ ตัวที่4ครับ45,000ครับพี่น้องเป็นตะแพงนะพ่อแม่สาว นี่ ไปประมาณ2 ปีนี่แหละหรืออาจจะบ่ถึงก็ได้ นะครับ เนื้อหนังพอดีครับมันอ้วน นะครับตอนนี้สถานะยังไม่ผสมครับงัวเครื่องดำนะครับประกันตำนี้ค่าโทรค่าถอนเนาะน้องโบเนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
รับประกันตำนี้คือเก่าต่อไป พี่น้องครับเบิ้งงัวตัวที่5ครับพี่น้องตัวที่5ของคลิปนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะน้องโบแม่สาวผสมเรียบร้อยครับ
แม่นค่ะ
ผสมเจ้าฮิวโกไว้ ตัวนี้ตัวที่5น้องโบเปิดราคาเท่าไหร่
49,000ค่ะ
49,000พี่น้องราคาเบาๆ49,000ต่อรองได้ครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับผสมเรียบร้อยผสมเจ้าฮิวโกไว้เดือนกว่าแล้วพี่น้องผสมหลอดไปนะครับ วันที่ผสม9 เมษายน 2565กำหนดคลอด19 มกราคม 66ครับ ได้เดือนกว่าพี่น้อง นะครับ บ่ส้นกันบางโบ
บ่ชนค่ะ
<laughs> บ่ส้นดอกเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ49,000พี่น้องลำโตยาวอ่างลึกครับละลายใหญ่ๆหัวตัวนี้ นะครับงัวเครื่องดำเดี๋ยวไล่ตัวนี้ไปก่อน นี่ครับเบื้องส่วนท้ายเพศสีดำ พวงหางสีดำครับนมสีเนาะมุ้ยติง
นมซีบ่มีติ่งค่ะ
โอ้ยเละตุ่มเปะพี่น้องเลยคุณ จม <laughs> 49,000พี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับโทรมาต่อรองราคาเอาก็ลงโบ โทรได้กับสีคล้ายแล้ววันนี้ น้ำท่วมหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> จมูกสีดำครับว่าสีก็แบงพี่น้องงัวสาว ผสมได้เดือนกว่าแล้วนะครับนี่ลำโตยาว นะครับหนังหนาครับพี่น้องเบิ้งน้ำกันอะไรใหญ่ๆเลยงัวตัวนี้ขวัญจับหมองนางทับนะครับ งัวเครื่องดำเพศสีดำพ่วงหางสีดำ49,000น้องโบเนาะ
ค่ะ
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าพี่น้องเลยนี่นะนมสีเต่าเห็นปะ
นมซีค่ะ
นมสีเต่าบ่มีติงครับพี่น้องผสมเจ้าฮิวโกไว้แล้ววันที่9 เมษายน 65ครับได้เดือนกว่าแล้ว นี่49,000ราคาเปิดราคาห้องสามารถต่อรองราคาได้ นะครับงัวแม่สาวพี่น้องเลย ท้ายสูงนะครับผมโบลืมทำ
สูง140บวกลบค่ะตัวนี้
140บวกลบครับ นี่ครับ140บวกลบงัวสาวผสมได้เดือนกว่าพี่น้อง นี่ครับนมสีบ่มีติ่งครับน้ำราง มันอาจสิโอ้ยพี่น้องเอ้ยดิน <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วยพี่น้องครับเพอฝนตกทางจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับหม่องไทยง่วมันกะบ่ค่อยมีเลยล่ะ นี่ครับเงาหางกะกลมใหญ่พี่น้องเพศสีดำพ่วงหางสีดำ ตัวที่หาน้องโบเนาะ
จ้า
49,000ครับพี่น้องเบิ่งน้ำกัน 49,000ตัวที่6อยู่ใส่บัตรตัวที่6อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่6อันไหนสนใจก็โทรมา สอบถามเพิ่มเติมแล้วก็น้องโบพี่น้อง โทรมาเอาไปเลี้ยงซอยเพิ่นเนี่ย
หลายแฮง
<laughs> หลายแฮงอ่ะตัวที่หาพี่น้องครับ49,000งัวแม่สาวผสมในเดือนกว่า ผมเจ้าฮิวโกมาต่อไป ตัวที่6ตัวนี้ขึ้นมันวะ
แม่นค่ะ
ขึ้นเมื่อกี้นี่เลยพี่จ้าเห็นอยู่โค้มมูเท่านั้น
เพิ่งขึ้น
อ่ะตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่น้องโบ
56,000ค่ะตัวนี้
56,000ครับพี่น้องเม็ดสีงามพี่น้องเอ้ยท้ายสูงเลยน้องโบ
สูง142บวกลบค่ะตัวนี้
142บวกลบครับเคยไปลูกจักโต
ลูกที่อันสองค่ะ
เคยไปลูก2โตนวะ
แม่น
เคยไปลูกกับ2โตครับพี่น้องหัวตัวนี้ ท้ายสูงร้อยเท่าไหร่ก็น้องโบ
42
142ครับ เปิดราคา56,000มันวะ
จ้ะ
56,000ต่อรองไหนสีงามครับพี่น้องนาไรใหญ่งอตัวนี้ ขึ้นมือนี่แหละปืนกับสมทันอยู่ดอกเพิ่งเริ่มขึ้น ขอบหูคลิปหูสีดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง142ความสูงเพิ่น นะครับลำตัวยาวครับอ่างดึกพี่น้องนาไรใหญ่ๆงอตัวนี้หนังหนานะครับ ตัวที่6ของคลิปนี้ครับ ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งส่วนท้ายครับเพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำ นี่ครับเบิ่งตาหลังเพิ่น โค้มมูขนาดเลย <laughs> 56,000เนาะน้องโบ
ค่ะ
ต่อรองได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ต่อรองได้ครับเบิ่งฟังนี่ ปุดขึ้นก็ได้หน้าแล้วพี่จ้าก็ได้นะครับ นี่ครับเบิ่งหน้าตาไกลๆพี่น้อง
หันแม่นสมกับลูกสองเด้อค่ะพี่จ่า
อ๋อแสดงว่าเคยมีลูกหนึ่งตัวเมื่อกี้เบาพิษ
แม่นค่ะ เว้าผิด
<laughs> ว่าอยู่
บ่เป็นหยัง <chuckles>
โอ้เป็นเคยไปดูกันหนึ่งตัวครับหยิบเล็บงามครับ งัวตัวที่6นะครับ56,000ต่อรองได้ นี่ครับขอบหูคลิปหูสีดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง นะครับ ขึ้นแล้วครับตอนนี้ยังไม่ทำผสมเนาะ เพิ่งขึ้นนะครับ อันไหนสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ น้องโบสุดสวยครับแบ่งปันไปเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย งัวเต็มทงอยู่ <laughs> หลายแห้งพี่น้องเอ้ยอ่ะไปเลี้ยงนะครับโทรมาต่อรองราคาเลยน้องโบเนาะ
หลายแรงค่ะ จ้ะ
นี่ครับนมซีบ่มีติงนะครับประกันค่าทุกค่าถอนนะครับเนาะ
รับประกันค่ะ
ถ่ายสูง142พี่น้องนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับกับน้องโบ นะครับ นี่น้องพี่น้องเบิ่งน้ำกัน เบิ่งหน้าตามก่อนนี่ นะครับ56,000ต่อรองได้อะใบสมขึ้นของโบบัดนี้ มื้อนี้แม่ฝากพี่น้อง6โตน้องโบเนาะ
จ้ะ
สนใจตัวใดครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้กับน้องโบ โทรมาต่อรองราคาได้เลยพี่น้องไม่ต้องเกรงใจครับ ทุกโตสามารถต่อรองราคาได้ บรรยากาศ มันอาจจะจืดแน่พี่น้องเอ้ยต้องกราบขออภัยครับพายุทางจังหวัดอำนาจเจริญเขานะครับ
เล็บดีทุกโตเด้อค่ะ
เรียบดีทุกโตเนาะบ่มันบ่เห็น
ค่ะ บ่ยาวค่ะ
<laughs> ตามนั้นครับตามน้องโบบอก สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้ากับน้องโบนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม